อธิบดีกรมควบคุมโรคแนะหลังพาบุตรหลานไปฉีดวัคซีนควรงดออกกำลังกาย 7 วันนายแพทย์โอภาสอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าวัคซีนไฟเซอร์สูตรสำหรับเด็กซึ่งกลุ่มเป้าหมายคือใช้ในเด็กอายุ 5-11 ปีโดยได้มีการแนะนำว่าก่อนจะเข้ารับการฉีดวัคซีนหากเด็กมีอาการป่วยมีไข้ร่างกายอ่อนเพลียควรรับการรักษาให้หายจนกว่าจะเป็นปกติสำหรับเด็กที่มีโรคประจำตัวรุนแรงอาการยังไม่คงที่อาจมีอันตรายถึงชีวิตควรเข้ารับการประเมินอาการจากแพทย์ประจำตัวก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีนส่วนอาการที่พบได้หลังจากที่มีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์คือปวดบวมแดงเฉพาะที่ปวดศีรษะอ่อนเพลียเป็นไข้จึงจำเป็นต้องสังเกตอาการหลังจากฉีดวัคซีนอย่างน้อย 30 นาทีในสถานที่ฉีดวัคซีนด้วยเสมอด้วยอาการดังกล่าวสามารถหายได้เองเมื่อรับประทานยาลดไข้และพักผ่อนให้เพียงพอหลังจากฉีดวัคซีน 1 สัปดาห์ผู้ปกครองควรจะดูแลไม่ให้บุตรหลานออกกำลังกายปีนป่ายว่ายน้ำหรือกิจกรรมที่ใช้แรงเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 7 วันเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนหากเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและหากเกิดอันตรายรุนแรงหลังจากฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นเจ็บหน้าอกหายใจเร็วเหนื่อยง่ายใจสั่นไข้สูงมากกว่า 39 องศาเซลเซียสปวดหัวรุนแรงอาเจียนรับประทานอาหารไม่ได้หรือซึมไม่รู้สึกตัวควรรีบพาไปพบแพทย์ทันที